พาดหัวข่าววันนี้ ตรวจหวย ตรวจหวยฮานอย ประจำงวดวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก หกสามสองเก้าสี่ หกสามสองเก้าสี่ เลขสี่ตัวที่ออก สามสองเก้าสี่ สามสองเก้าสี่ เลขสามตัวที่ออก สองเก้าสี่ สองเก้าสี่ เลขสองตัวบนที่ออก เก้าสี่ เก้าสี่ เลขสองตัวล่างที่ออก สี่เจ็ด สี่เจ็ด ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก ห้าศูนย์สามหนึ่งแปด ห้าศูนย์สามหนึ่งแปด เลขสี่ตัว ศูนย์สามหนึ่งแปด ศูนย์สามหนึ่งแปด เลขสามตัว สามหนึ่งแปด สามหนึ่งแปด เลขสองตัวบน หนึ่งแปด หนึ่งแปด เลขสองตัวล่าง ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้ ผลหวยฮานอยพิเศษย้อนหลังประจำวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว หนึ่งเจ็ดแปดหก เลขสามตัว เจ็ดแปดหก เลขสองตัวบน แปดหก เลขสองตัวล่าง เก้าห้า วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว แปดสี่สามหก เลขสามตัว สี่สามหก เลขสองตัวบน สามหก เลขสองตัวล่าง หนึ่งหนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว หกสามแปดแปด เลขสามตัว สามแปดแปด เลขสองตัวบน แปดแปด เลขสองตัวล่าง สองเจ็ด วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว สี่แปดห้าหนึ่ง เลขสามตัว แปดห้าหนึ่ง เลขสองตัวบน ห้าหนึ่ง เลขสองตัวล่าง สี่หก ครับ